อีกคนไม่เอา
สวัสดีค่ะ สองแสบ สองแสบ บ่าย 4 โมงเย็นมืดตึ๊บตอนนี้ ไม่ได้ไปไหนเลย อากาศ มันมืดขมุกขมัวมัน ไม่สนุก แล้วก็เปียกๆด้วย ไปเล่นตรงไหนก็เปียกไปหมด อยู่บ้านดีกว่า พี่ภาวินมาแย่งน้องนอนทำไม แล้วก็อยากจะดูดจุกกระจุกกับเขาด้วย ฮะ น้องเอด้า น้องเอด้าก็มองแต่พี่ภาวินนะลูก ห่มไปคนละผืน เตียงก็เล็กเล็กก็อยากจะมาแย่งนอนอยู่นั่นแหละ ไม่สบายอีกแล้ว ไอมูกไหล จะใครล่ะ พี่ภาวินนั่นแหละ ตอนนี้เริ่มจะเอาเชื้อมาปล่อยน้องอีกแล้ว น้องเริ่มมีน้ำมูกอีกแล้ว ขนาดระมัดระวังนะ ไม่ให้ กินอะไรด้วยกันเนี่ย บางทีก็ชอบแอบ มากินน้ำขวดน้อง บางทีก็เห็นมั่งไม่เห็นมั่ง ทีก็เอาจุกหลอกน้องไปอม แล้วก็มาคืนให้น้องอย่างเงี้ย มันจะไม่ติดได้ไงล่ะ ภาวินไม่ได้ติดแล้วภาวินจะอมทำไม ฮะเลียนแบบน้องเหรอฮะ เลียนแบบน้องเหรออยากมีเลียนแบบน้องเหรอ เห็นเพื่อนที่โรงเรียนก็มีใช่ไหม เด็กโตแล้วให้เขาก็ยังติดจุกกันอยู่ใช่ไหม มาม่าเห็นหลายคนดูดจุก ห่มให้ไงห่มบับบ้าน่ะเห็นไหมน่ารัก มีบับบ้าน่ะน่ารักน้อยได้บับบ้าน่ะน่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะหนู น่ารักไหมคะลูก วางดีๆ เอด้าเป็นไรลูก ทำไมมองแต่พี่ภาวินอย่างนั้นล่ะคะหนู เอด้ามองหมามาด้วยติตาเอด้า น้องเอด้ายิ้ม พี่ภาวินจะทำอะไรจะทำอะไรโอ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวแขนโดนหัวน้องไม่ลุกอย่างนั้นลูกไม่ลุกอย่างนั้นจะนอนค่อยๆก็ค่อยๆนอนอย่านอนแรง เดี๋ยวพลาดโอเค เอด้า เอด้า แมป แมป มันอมทางนั้นได้ที่ไหนล่ะ เออทางนั้นใช่ แมป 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 แมปเลยอ่ะ แมปเลยอ่ะ มันอันเล็กไปหรือว่าไงฮะ ฮะ ฮะ ก็เราตัวโตแล้วเราต้องเลิกได้แล้วเราจะมาอมได้ไง หัวเปิดโอ้ยภาวิน แขนเมื่อกี้เกือบโดนหัวน้องเลยนะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมาอุ้มน้องให้น้องไปนอนตรงอื่นเลยนะ อย่าแกล้งอย่าแกล้ง อย่าแกล้ง เจ้าเป็นอะไรเจ้าเป็นอะไรเจ้าเป็นอะไร เป็นอะไร หน้าแดงหมดแล้วเนี่ย ร้อนหรืออะไรไอ อ่ะเสร็จยังจะได้ให้น้องนอน เดี๋ยวน้องก็ตื่นเย็นแล้วเดี๋ยวก็นอนดึกอีก น้องเอด้าค่ะคนสวย คนสวยคนสวยคนสวยค่ะ
ให้มามาช่วย
ช่วยทำอะไร ใส่เองได้น้องยังใส่เองได้เลย ไม่เอาไม่เอาไม่ให้น้องอันนั้นไม่ให้น้องภาวินอย่าให้น้องนะภาวินอมไปแล้วอย่าให้น้อง เดี๋ยวติเป็นไข้นะเดี๋ยวเป็นหวัดนะเดี๋ยวน้องก็ไออ่ะ <laughs> ขำอะไร <laughs> ทำหล่นพี่วินทำหล่นน้องขำ <laughs> พี่วินทำหล่นน้องขำอยู่ไหน พี่วินทำหล่นน้องขำ หล่นข้างโน้นหล่นข้างโน้นหล่นข้างโน้น <laughs> แค่นี้ขำละ แค่นี้ขำแล้วเหรอ นี่อยู่ตรงนี้ไม่หายอยู่ตรงนี้นี่ ไหนทำให้น้องดูใหม่ทำให้น้องดูใหม่ ทำให้น้องดูใหม่ น้องดูอยู่น้องดูอยู่ พอยังออกมายัง อ่ะไปละบายบายละ สวัสดีครับก่อนไหนสวัสดีครับยังไง สวัสดีครับทีเดียวสวยๆทีเดียว เป่าปากเป่าปาก ทับพุงแล้วค่ะทับพุงแล้วค่ะทับพุงหนูหมูน้อยแล้วค่ะทับพุงหมูน้อยแล้วค่ะ ทับพุงหมูน้อยแล้วค่ะ พี่วินนะคะ โอเคนะหมามาวางแล้วนะบายบายนะสวัสดีครับ
ภาวินปิด
ภาวินปิดภาวินต้องออกมา เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ภาวินปิดภาวินปิดอ้าว หมูน้อย หมูน้อยกลางขาทำไมคะพี่วินปิดพี่วินปิดสีแดงบ๊ายบาย